โอ้โหแล้วข้าวเหนียวมะม่วงเด็ดมากนะฮะ ข้าวเหนียวมะม่วงศรีสกุลนะครับ
Wow.
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราค่อยวนมาใหม่ ต้องมาแน่ฮะ ร้านนี้แม่ค้าโคตรแจ๋วนะเดี๋ยวต้องมา <laughs> อันนี้ได้ได้ทุเรียนมาแล้วนะครับ จากพี่แป๋วเพชรบุรีนะครับ ร้านต่อไปก็คือ ร้านข้าวเหนียวมะม่วงนะครับผมจากช่องแฟนเพจคนทำกินนะฮะเดี๋ยววันนี้จะซื้อพี่ด้วยและจะขอสัมภาษณ์พี่หน่อย เอาจะดีแล้วพี่ผมเกรงใจพี่เอ้ยเกรงใจนะฮะโอเคครับ อันนี้ขายขายขายโลเท่าไหร่นะฮะ
อ่าข้าวเหนียวอย่างเดียวจะมีเป็นโลละร้อยยี่สิบบาทค่ะ
และอย่างนี้คือ
อันนี้ครึ่งโลหกสิบค่ะ
ครึ่งโลใช่ไหมครับหกสิบแล้วมะม่วง
ใช่ มะม่วงโลสามสิบค่ะ
โลละสามสิบใช่ปะ
ค่ะ
ถ้าสี่ลูกประมาณกี่โลครับ
สี่ลูกประมาณโลขีดค่ะ
ผมเอา เอาสี่ลูกแล้วกันเท่าไหร่ก็ว่ากันนะฮะแล้วก็อันนี้หนึ่งถุงนะครับ ถามพี่ผู้ชายดีกว่า พี่พี่เปิดมานานครับร้านนี้
ต้องถามผู้หญิงดีกว่าพี่
โอ้โหแสดงว่าพี่ผู้ชายนะครับให้ ให้แฟนเป็นเป็นคนออกหน้านะครับเอาครับพี่ครับพี่พี่ชื่ออะไรครับ
อ่าชื่อปิงค่ะ
พี่ปิงขายมานานยังครับพี่
อ่าปีนี้เข้าปีที่สิบค่ะ เข้าปีที่สิบแล้ว
ขายข้าวเหนียวมะม่วงมาสิบปี
ค่ะ ใช่
ขายยังทำข้าวเหนียวมะม่วงอย่างเดียวเลยอะ
ใช่ค่ะอย่างเดียวเลย
โอ้โหนะครับพี่ปิงขายข้าวเหนียวมะม่วงมาแล้วสิบปีขายดีไหมพี่
Wow.
อ่าได้ค่ะได้ค่ะพอได้ค่ะ
ได้นะ อันนี้นะครับ อีกคำถามหนึ่งแล้วกันนะเมื่อสักครู่ที่เราถามร้านทุเรียนมาแล้วนะเกี่ยวกับเรื่องรัฐบาลใหม่นะครับ มีอะไรจะฝากถึงคุณพิธาบ้างครับหรือว่านายกคนต่อไปเนี่ย ต้องการจะฝากเรื่องอะไรบ้างพี่
ก็ขอให้ทำตามที่นโยบายที่ที่อ่าโปรโมทไว้ที่โฆษณาไว้ตามที่ตอนหาเสียงนะคะ สู้ๆค่ะ
อ๋อขอให้ทำตามที่ตัวเองหาเสียงเอาไว้
ใช่
แล้วอยากได้นโยบายไหนเป็นการเร่งด่วนไหมครับพี่
ค่ะเอ่อนโยบายไหนเป็นการเร่งด่วนอาจจะถ้าตอนนี้จริงๆอาจจะเป็นค่าไฟมั้งคะน่าจะค่าไฟที่
ค่าไฟ
ที่คนทั่วไปพบประสบส่วนมากเลยทุกบ้านต้องเจอปัญหานี้อะใช่
นะฮะ เมื่อสักครู่นี้ร้านทุเรียนบอก ค่าน้ำมัน บอกต้องการให้ลดลดราคาน้ำมันแต่อันนี้พี่ปิงบอกว่าอยากได้ค่าไฟ
ใช่ค่ะเพราะว่าหนึ่งน้ำรถบางคนอาจจะไม่มีแต่บ้านทุกคนต้องใช้ไฟค่ะใช
ครับ อ๋อ่ อันนี้ใช่ฮะรถบางคนอาจจะไม่มีแต่ว่าบ้านทุกคนต้องเปิดแอร์แน่นอนนะครับ
ต้องเปิดไฟ
ต้องเปิดไฟแน่นอน
อย่างน้อยพัดลมก็ต้องเปิดอยู่ดีค่ะ
อ่าโอเคครับงั้นเดี๋ยวขอ อุดหนุนนะฮะเดี๋ยวจะซื้อข้าวเหนียวครึ่งโลแล้วก็มะม่วง หนึ่งโลนะครับให้พี่ปิงจัดให้หน่อยฮะพี่ปิงเลือกให้หน่อยครับผมเลือกไม่เป็นฮะ
ได้
มะม่วงฮะ
เอาเป็นข้าวเหนียวสองสีไปเลยนะคะผสมครึ่งโล
ผมได้หมดครับ
ได้ได้ได้ ลูกค้าดูกิโลได้นะคะ
ไม่ดูครับ
สั่งที่ร้านได้
ได้หมดฮะ
นะคะลูกค้า
หวีทุเรียนก็ให้ผมเลือกเองผมไม่เลือกอันอ่อนมาเลยฮะแม่ค้ายังเปลี่ยนให้เลย เลือกไม่เป็นเลยครับ เท่าไหร่ครับพี่ปิง
อ่าเป็นอ่าสามสิบหกสิบเก้าบาทค่ะ
จ่ายพี่ปิงหนึ่งร้อยบาทครับไม่ต้องทอนนะฮะนี่ฮะโอ้
พร้อมค่ะลูกค้า
ทอนด้วยนะต้องทอนด้วยนะ
ค่ะความซื่อสัตย์ของแม่ค้าต้องทำ
ไอ้ซื่อสัตย์ก็ส่วนหนึ่งฮะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายรูปนิ่งกันนะพี่ เดี๋ยวไม่ไม่รบกวนแล้วลูกค้าเข้ามาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนะพี่นะพี่ครับสองคนเลยฮะ หนึ่งสอง ขอบคุณมากครับไปฮะ นี่คือบรรยากาศในตลาดมั่นคงที่มหาชัยนะครับพ่อค้าแม่ค้าน่ารักนะฮะ อันนี้ร้านข้าวเหนียวมะม่วง คือเข้ามาถึงเนี่ย เจอร้านแรกเลยเอาวันนี้พวกเราก็ไม่มีอะไรแล้วมั้งฮะ จบแค่นี้ดีกว่านะครับตลาดมั่นคงมหาชัยนะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามตลาดทะเลไทยตลาดค้าอาหารทะเลนะครับใครมีโอกาสผ่านมาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าในตลาดนี้ได้นะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ